วัสดีนะครับวันนี้เพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ทางร้านบูมจักรเพชรรับเช่าพระนะครับ นำพระเครื่องนะครับเป็นพระกริ่งนะครับเป็นพระกริ่งของท่านอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีนะครับแห่ง วัดจุฬามณีอัมพวานะครับพระรุ่นนี้เนี่ยสร้างในปี 2542 นะครับเป็นพระกริ่งยอดนิยมของท่านเลยนะครับวันนี้ได้มีโอกาสได้เช่ามานะครับแล้วก็นำมาให้ชมกัน นะครับพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระกริ่งที่ค่อนข้างหล่อได้สวยสดงดงามนะครับหล่อได้สวยสดงดงามและ นะครับเป็นเนื้อนวะโลหะเข้มข้นผสมทองเยอะมากนะครับในรุ่นนี้ผสมทองคำแท่งเนี่ยในนวะโลหะในลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่ในตอนนั้นเนี่ย85 บาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นต้นทุนที่สูงมากในการสร้างนะครับพระรุ่นนี้เนี่ยสร้างในปี 42 นะครับถึงว่าเป็นพระไม่เก่ามากก็จริงนะครับแต่ปัจจุบันมีการเล่นหากันหลายๆหมื่นบาทนะครับหลักหมื่นเล่นหากันหลักหมื่นบาทแล้วกันนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีจานนะครับด้านล่างจะมีจานถ้าผมซูมให้ดูกันจะเป็นแบบนี้นะครับจะมีจานยันตัวเทาะ นะครับจะมีจานยันตัวเทาะให้เห็นนะครับจานยันตัวเทาะก้นจะเป็นก้นถ้วยนะครับก้นจะเป็นก้นถ้วยก็คือยุบตัวลงไปเป็นถ้วยแล้วก็มีร่องรอยของการเก็บตะไบแทงเก็บนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณขอบด้านบนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบด้านบนก็ดีหรือว่าตัวถ้วยตั้งด้านล่างที่ทำไว้เป็นลักษณะแบบถ้วยแบบนี้ก็มีการเก็บตะไบแล้วก็มีลงจานนะครับเป็นยันตัวเทาะ นะครับซึ่งหลวงพ่อท่านได้ลงเอาไว้พระรุ่นนี้สร้างกันด้วยกันทั้งหมดนะครับ 1,153 องค์นะครับ 1,153 องค์ซึ่ง ถือว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือกันน้อยนะครับในพระรุ่นนี้นะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวโค้ดนะครับด้านหลังจะเป็นตัวโค้ด นะครับ ตัวโค้ดเนี่ย ก็จะเป็นตัวเหลงนะครับจะเป็นตัวเหลงซึ่งเป็นยันภาษาจีนนะครับซึ่งเป็นยันภาษาจีนในลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็นตัวแบบโค้ดเนี่ยที่ทำออกมาจะเป็นโค้ดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วตอกในแนว ขวางเป็นข้าวหลามตัดนะครับตอกในแนวขวางเป็นข้าวหลามตัด นะครับอย่างองค์นี้นะครับอย่างองค์นี้ก็จะเป็นมีโค้ด run number นะครับ run number ตรงนี้นะครับเบอร์ มีหมายเลขนะครับมีหมายเลขซึ่งถ้าเป็นตัวตอกโค้ดเหลง1ตัวเนี่ยก็จะตอกเลขไปจนถึง 1053 นะครับส่วนโค้ดตอกเหลงเนี่ย โค้ดเหลงเนี่ยที่ตอก3ตัวก็คือจะมี3ตัวกับ1ตัวนะครับถ้า1ตัวเนี่ยสร้าง 1,053 องค์นะครับส่วน3ตัวเนี่ยก็จะสร้างแค่100 องค์ซึ่งหายากมากๆนะครับปัจจุบันเล่นหากันอยู่หลักหมื่น ใครมีส่งมาขายได้เลยยินดีรับเช่าพระรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระที่อยู่ในกล่องนะครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครได้จองเนี่ยก็อาจจะจองจากศูนย์พระก็มีนะครับถ้าสังเกตดูดีๆพระรุ่นนี้จะหนามากนะครับหล่อหนาล่ำมาก ลักษณะพุทธลักษณะเนี่ยคล้ายๆกับพวกกิ่งหลวงปู่ทิมเลยนะครับคล้ายๆกับกิ่งชินบัญชร ซึ่งมีความวิจิตรและเป็นพระที่หล่อได้ค่อนข้างดีนะครับพระรุ่นนี้เนี่ยมวลสารเนี่ย มีมวลสารของกิ่งญาณวิทยาคมนะครับ ชนวนของกิ่งชินบัญชรก็มีนะครับชนวนพระกิ่งของหลวงปู่แหวนสุจินโนก็มีนะครับเหรียญต่างๆเกจิต่างๆหลวงปู่โต๊ะต่างๆนะครับเหรียญเกจิต่างๆหลวงพ่อคูณหลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลวงปู่เพิ่มหลวงพ่อผางนะครับหลวงพ่อทวดนะครับ เหรียญหลวงพ่อกัน นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับผสมอยู่ในนี้หมดนะครับท่านอาจารย์อิฐท่านตั้งใจสร้างนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับ1ใน 1,053 องค์ที่นำมาให้ชมกันในวันนี้นะครับยังไง เชื่อว่านะครับถ้าท่านใดมีนะครับก็ ส่งมาขายได้เลยยินดีรับเช่านะครับพระของท่านอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีก็ดีไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณเหรียญจำปีนะครับกริ่งเวฬุวันหรือว่าพระบูชาต่างๆหรือว่าเป็นของยอดนิยมของวัดจุฬามณีที่ท่านเอาไปทำบุญเอาไว้ในอดีตอาจจะเคยแวะผ่านวัดเคยทำบุญไว้เคยเช่ามาอะไรต่างๆนะครับส่งมาขายได้เลยยินดีรับเช่ายังไงพบกันใน EP หน้าๆต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะนำความรู้ดีๆมาแชร์ให้กับเพื่อนๆอีกหลายๆมุมมองนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคล แต่ละประเภทแล้วก็แต่ละวัดดังๆต่างๆนะครับยังไงมีโอกาสหน้าๆพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ